คุยกันวันเสาร์ช่วง สไตล์ Unlimited
What if? If you are the one, then this meeting here is fate. Future with a dog named Red by a house with a fireplace.
สวัสดีครับเข้าสู่ช่วง Style Unlimited วันนี้เรามาอยู่ที่บรรยากาศสบายๆริมแม่น้ำวันนี้อยู่ที่ไหนครับพี่ก๊อต
เราอยู่ที่ร้านนาราทิพย์ค่ะ ร้านนี้เนี่ยตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ใกล้ท่าเรือสะพานพระรามเจ็ดนี่เองค่ะ ร้านนี้นะถ้ามาตอนค่ำๆหน่อยนะคะโหลมเย็นริมแม่น้ำอย่างนี้สบายทีเดียว
ครับผม <laughs>
และก็อาหารก็อร่อยด้วยค่ะ เดี๋ยวตามเราสองคนไปชิมกันนะคะ
ไปกัน
Spending all my time, ah. Na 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 na, oh, ah.
และตอนนี้เราก็นั่งอยู่ที่ร้านนาราทิพย์แล้วนะคะ อยู่กับเจ้าของร้านค่ะ คุณกรวรัตน์ศิระหิรันมูลชาติค่ะ สวัสดีค่
คร
สวัสดีค่
ะ หรือพี่มุก
ับ
ะ
นั่นเอง
ร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วครับ
น่าจะประมาณ สิบห้า ปีค่ะ
แม้แต่เจ้าของร้านยังสาวสวยอยู่เลยนะ
อา ขอบคุณค่ะ
อ่า <laughs> นะคะ
<laughs>
เปิดมาตอนนั้นตั้งอยู่ที่นี่เลยปะ
อยู่ที่นี่เลยค่ะ
อืมทำไมเลือก
ค่ะ
ครับ
บรรยากาศริมน้ำคะพี่มุก
ชอบมากเลยค่ะ มันเป็นแบบ
ใช่ไหม
สบายค่ะ นั่งมองเรือมองน้ำ อะไรอย่างงี้นะคะ
อืมแสดงว่าแสดงแสดงว่าชอบวิถีริมน้ำ
ครับผม
ชอบค่ะชอบ
ชีวิตริมน้ำ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมแล้วก็เลือกตอนนั้นเนี่ยคือทำไมคิดคิดยังไงเปิดร้านอาหาร
ก็จริง ๆ แล้วชอบทำอาหารด้วยนะคะ
ครับ
มีอยู่พักหนึ่งที่เราเป็นแม่ครัวเองเลย
อ๋อ
นะคะพ่อครัวแม่ครัวนี่เราก็เทรนเอง
ครับผม
อืมแสดงว่าฝีมือทำอาหารอร่อยสิคะ
นะคะเพราะฉะนั้น ใช้ได้ค่ะใช้ได้ <laughs>
อานะคะอืมแต่บรรยากาศที่นี่เป็นไงคะทอม
รู้สึกบรรยากาศสวยมากครับ
สวยมากเนาะนะคะ
ฮะ
สวยมาก
นั่ง
ลมพัดเย็นๆ
ค่ะ
อา
มานี่สวยสบาย
ยิ่งมามาแบบว่าจะค่ำๆหน่อยนะโพล้เพล้
สวยมาก ค่ะโพล้เพล้
นิดๆนะ
แดดร่มลมตก
มาดูเออแดดร่มลมตกลมเย็นสบายสั่งอาหารอร่อยๆทานนะคะอะมาเข้าที่อาหารดีกว่าตั้งอยู่ตรงหน้าอลังการนี่แล้วเนี่ยพี่มุกขาแนะนำนิดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
นะคะมีเมนูอะไรบ้างเอ่ยอา
โอเคเอาออเดิร์ฟก่อนนะคะจานแรกทางนู้นนะคะเป็นข้าวตังหน้าตั้ง
ค่ะ ค่ะ
โอ
อันนี้
ค่ะใช้
อา
ครับ
่
คือเรียกน้ำย่อยเรียกน้ำย่อยก่อน
ใช่ ตัวนี้พาไปออกงานบ่อยมากค่ะ
อาค่ะอันนี้เลยชิมเลยเนาะค่ะ
อร่อยค่ะลองชิมได้นะคะ ตักเน่าค่ะ
มันเด็ดยังไงคะพี่มุกขา
ก็ตรง ตรงนี้ค่ะ เห็นแค่นี้เครื่องผสมเยอะมากเลย
อืมอันนี้ทำเองเลยนะ
ส่วนผสมเยอะมากต้องลองทาน ทำเองเลยค่ะ
โอ้โฮนี่แบบว่าออกแนวข้นนะ
ครับ
ข้นค่ะข้น
ใช่ไหมคะอะ
ต้องเข้มข้นค่ะ
ต้องเข้มข้นอา
ครับแล้วมีสูตรในการทำยังไงบ้างอะครับ
เอ่อ ตัวนี้นะคะ ส่วนมากจะเป็นสมุนไพร ค ที่ร้านเราจะเน้นไปทางสุขภาพ
ครับผม
นะคะ เพราะว่า Trend ใหม่ทุกคนก็จะดูแลสุขภาพ
<chuckles> ครับ
ใช่ไหมคะ มาในแนว
อืม
Herb
อืม
ครับ
สมุนไพรเสียส่วนมากค่ะ อย่างตัวนี้นะคะจานต่อไปของเราเนี่ยเป็น
อืม อืม
ไก่รองบ่อน ไอ้รองบ่อนของเราตรงนี้คือ คือตะไคร้ ค่ะ
อ๋อ
อืม
บางคนทาน
ตะไคร้ก็จะเป็นส่วนผสมของสมุนไพรครับผม
ใช่ ๆก็จะเอาตอนที่หัว ตรงหัว ๆ นะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็มาคลุก อ่า เครื่องปรุงรสนิดหน่อย แล้วก็มาทอดให้กรอบเลย
อืม นะคะ
บาง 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 บางท่านทานแล้วไม่ทราบว่าเป็นอะไร นึกว่าเป็นหมูหยอง
อ๋อ เออ ใช่นะ
<chuckles>
ดูเป็นฝอย ๆ หน่อยนะ บาง ๆ นะคะ
ค่ะ
ชิ้นฝอย ๆ นะคะ ทีนี้ลองชิมดูแหม
ลองชิมค่ะอร่อยค่ะ
ถ้าบอกว่าไก่ก็ไก่ทอดก็เหมือนทั่วไปแต่ของนาราทิพย์เนี่ยเอามาใส่สมุนไพรอืม
ทั่วไป ใช่ใส่สมุนไพรค่ะ อาหารแทบทุกชนิดของเราจะ เอ่อเน้นสมุนไพร
ค่ะ อืมอันนี้เราคิดเองไหมคะพี่
ค่ะ คิดเองค่ะ
พี่ทิพย์
คิดเอง เกิดจากการผสมผสาน
อา แล้วลูกค้าเสียงตอบรับเป็นยังไงบ้าง?
ค่ะ ดีมาก เพราะว่าลูกค้าที่นี่มี มี สอง กรุ๊ป ก็คือเป็นครอบครัว
ค่ะ อืม
แล้วก็เป็นพวก
ครับผม
อ่า ชอบดื่ม
ครับ
นะคะ คนที่ชอบดื่มก็จะมีกับแกล้ม
อืม
ตัวนี้เป็นกับแกล้มที่แบบว่า
ด ดีมากเลยใช่ไหม?อืม
ดีมากเลย ใช่ ทานไม่เบื่อค่ะ
ครับ
อืม
ก็เป็นเป็นการดื่มที่ดูแลสุขภาพไปด้วย
ใช่
อ
ครับ
ก็จะมี excuse ว่าเฮ้ย
า
ฉันดื่มไม่เป็นไรเพราะว่า
ฮะ
อืม
ทานสมุนไพรเยอะ <chuckles>
อื ม
ครับแล้วส่วนรสชาติของอาหารส่วนใหญ่นี่จะเป็นรสชาติประมาณไหนครับ
ส่วนมากแล้วก็จะเป็นรสจัดอะค่ะ ออกแนวจัดนิดหนึ่งอาหารไทยเราก็
อืม
ก็ อ่า ส่วนมากจะมีเครื่องแกง หรือว่ามีพริกเป็นส่วนผสม
ครับ
นะคะ แต่ว่าถ้าเผื่อไทยกลาง
อืม
เอ่อ จริง ๆ แล้วก็สั่งได้
ฮะ
รสไม่จัดนะคะ ไม่เผ็ดนะคะ พริกน้อย เผ็ดน้อยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับ
สั่งได้เลย
อืม แสดงว่าทำตามใจลูกค้า
ก็ส่วนมาก
ใช่ๆ
นะอืม
จริง ๆแล้วตามใจลูกค้า ร้านนี้ร้านตามใจลูกค้า
อืม
เวลาลูกค้ามาจัดงานเหมือนกันค่ะ บางทีก็ทำตามงบ
อ๋อ ส่วนใหญ่งานที่จัดคือ
<chuckles>
ร งานอะไรคะพี่พี่มุก
ก็หลายค่ะ ส่วนมากแล้ว อ่า จะมี สอง งานหลัก ๆ ก็คือมีงานเลี้ยงรุ่นของ
อืม
อ่า พระจอมเกล้าพระนครเหนือ เพราะอยู่ใกล้กันมาก
อืม
เวลาน้องเขาเสร็จพิธีกรรมจาก
ค่ะ
อ่า มหาลัยก็จะเดินค่ะ
ค่ะ
เดินเป็น ขเป็นขบวน
ครับ
เดินมาเลยอ๋อ
เลย ใช่ ก็จะเห็นข้ามสะพานมาเลยค่ะ
ค่ะ
มาแล้วก็อันนั้นคือปิดร้านเลย ตรงนั้นเนี่ยน้องงบประมาณน้อย
อืม
เราก็จัดตามงบประมาณเลย
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อครับสามารถเลือกได้ว่าจะประมาณไหน
อาประมาณไหนพี่ครับผม
ฮะ
ร้อย คนมีเงินอยู่เท่านี้ได้ไหม
อืม
อ๋อ
ได้จัดให้
อืม
ครับผม
ไม่งั้นน้องเขาจะหาที่ลงลำบาก เพราะงบเขา
ค่ะ
อะฮะ
น้อย
นั่นคือราง งาน งานประเภทว่าเลี้ยง เลี้ยงรุ่นอา
เลี้ยงรุ่น อีกงานหนึ่งก็จะเป็นงานแต่งงานแต่งงานสำหรับ
ค่ะ
อ่า ไซซ์เล็กๆ นะคะร้อย
อืมๆ
คน ร้อยห้าสิบ คน เชิญที่นี่เลย
ค่ะ
เพราะว่าครบทุกอย่าง เราทำ one stop service
โอ้ คือมีฟังก์ชันของงานแต่งงานทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ ใช่ ทั้งหมดเลย แล้วก็พวก อ่า ทั้งหมดนี่หมายถึงตั้งแต่ทำ Pre-wedding ทำ
เออ
อืม
อื
Presentation
ม
ครับ
ค่ะ
ไป สอง เมนูแล้วพี่มุก
ค่ะอันนี้นะคะเป็นห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อน
ไปอะไรต่อคะ?
เครื่องแกงเราทำ
อืม
อืม
เอง เพราะฉะนั้นเราจะคัดไอ้พวกส่วนผสมที่เป็นเครื่องแกงแดงเนี่ยค่ะ
โอ้โฮ
เราก็จะใช้ของดีค่ะ
ครับ ครับผม
พี่มุกขา เดี๋ยวต้องขอข้าวแล้วค่ะเนี่ย อา ท่านขามาค่ะชิม
<chuckles> ข้าวไหมคะ
ขอบคุณครับ
ข้าวที่นี่เสิร์ฟเป็นรูปหัวใจนะคะสวยงามมาก
อ๋อเหรอคะ อ๋อเหมือนตามแบบว่าจัด Wedding เลยนะอย่าง
ใช่ไหม
ครับ
งั้นเลยนะ อา
ใช่ ๆ
ชิมหน่อยซิว่าเป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวลองชิมดูนะครับ
นะคะ
เชิญค่ะ
และอย่างเงี้ยครับจะมีรสชาติจัดไหมหรือยังไงไหมอะครับ
เอ่อ จริง ๆ แล้วตัวนี้เนี่ยกลาง ๆ นะคะ ไม่เผ็ดมาก เพราะเราไม่ได้ ส ใส่พริกเพิ่ม เป็นพริกแกงเท่านั้นเอง
อืม อ
ครับผืม
ม
แต่ว่าเด็กทานไม่ได้แน่นอน
ฮะ
ค่ะ
อืม แต่เข้มข้นเข้มข้น
อย่างเงี้ยค่ะ ดูกุ้ง เอ่อ ดูหอยแล้วค่ะ เราใช้หอยตัวใหญ่มาก
อืม
อันนี้คือหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ตัวใหญ่
โอ้โฮ ตัวใหญ่เลย
ใช้แบบนี้เลยค่ะ
พี่มุกดูเรื่องของส่วนผสมวัตถุดิบเองเลยไหมคะ?
ใช่ค่ะ เพราะว่ามุกไปซื้อเองค่ะ ไปซื้อของเอง
อืม
เลือกเองค่ะ
ทำทุกอย่างเลยนะ เนาะ
ก็ก็ชีวิตวันหนึ่งก็มีอยู่แค่นี้ค่ะตื่นขึ้น
อืม
อืม
มาก็ไปจ่ายตลาด <chuckles> มาดูในครัวบ้างค่ะ
อืม ค่ะ
ส่วนมากก็ให้เวลากับครอบครัวด้วยเพราะว่ามุกเน้นจัดเลี้ยง
อืม ค่ะ
เวลามีจัดเลี้ยงปิดร้านเลย
เป็นหลักอืม อ
อ๋อนะ
ค่ะ
ืม
ครับดูเป็นสไตล์กันเองที่นี่
ใช่
อืม
ครับผม
บางคนแขกเป็น <tsk> อ่า คู่บ่าวสาวเป็นต่างชาติคือคือต่างชาติแต่งกับคนไทยจะมาใช้บริการที่ร้านเรา
อืม อืม อ
พือมาแบบนี้เนี่ยเราก็ปิดร้านเลย
ม
แล้วแขกเขาน้อยค่ะสามสี่สิบ
ค่ะ
คนมุกก็ปิดนะ
อ๋อคือได้ความเป็นส่วนตัว
ค่ะ ใช่ ๆค่ะ
ใช่ไหมคะ คือเต็มที่เลย ร้านนี้ยกให้คุณวันนั้นคืนนั้นเลย
ใช่ ใช่
นะคะ
ส่วนมากแขกที่มาก็จะเป็นแขกประจำวันเสาร์ก็ต้อง
อืม
ครับผม
โทรแล้ว มาได้ไหมวันนี้มีงานหรือเปล่า
กลัวจะมีงานอื
ส่วนมากทุกวันเสาร์จะจัดงานค่ะ
ม นะคะ อื้อฮือ มาจัดกันเยอะ อะ เมนูต่อไปค่ะ
อันนี้นะคะเป็นปลากะพงทะเล
ค่ะ อา
ครับ
นะคะ ทรงเครื่องสมุนไพร
ค่ะ
ตัวนี้นี่สุขภาพล้วนๆเลยนะคะ
ค่ะ
จะแตกต่างจากที่อื่นตรงที่เรามีนมสด
ใส่อะไรมั่งคะเนี่ย? อืม
ขอบคุณครับ
มันทำให้รสไม่แรงอะ
อ๋อ
รสจะแบบว่าไม่เปรี้ยวแหลมอามันจะนุ่ม
นุ่มๆหน่อยเออ
พอมีมีนมต้องคิดถึงความนุ่มค่ะอาใช่
นะแต่ ความนุ่มไว้ก่อน อา
อืม
แต่ว่าคือสมุนไพรนี่ก็มาเต็ม ๆ อีกแล้วพี่มุกค่ะ
ใช่ค่ะเต็มเลยค่ะ
อืม
รสชาติมันจะรู้สึกถึงสมุนไพรแล้วก็
จริง ๆ แล้ว ใช่
มีเนื้อมะนาวไปด้วยครับแล้วเนื้อปลาจะนุ่มมาก
ใช่ ๆ ใช่ค่ะ
อืม มันมีการทานไหมคะ มันต้องทานกับ กับผักอะไรหรือเปล่า เห็นข้าง
เนี่ยค่ะต้องต้องห่อด้วยใบชะพลู
ๆ อา นั่นน่ะสิ แอบเห็นอยู่นี่
ใช่
อืม
ต้องห่อด้วยใบชะพลู
ของโปรดพี่ก๊อตเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ นี
<chuckles> ครบเค่รื่องอย่างงี้ทานเป็นค่ะ
ส อา
อ๋อ <laughs>
<chuckles> นะคะ ต้องนิดหน่อยมันจะเข้ากันแหละ แล้วก็หอมด้วยแห่ละ
ใช
เป็นไงบ้างครับ
อืม นมเนี่ยมันทำให้ ให้รสชาตินุ่มนวล
ใช่ ๆ กลมกล่อมค่ะไม่แรง
อืม
ไม่เปรี้ยวปรี๊ดไม่
อืม
ครับ
ไม่เปรี้ยวมาก ไม่เผ็ดมาก
อืม
ไม่เค็มมากอะค่ะ
อืมแต่ไม่ค่อยเคยเห็นนะ เมนูนี้คิดเอง สร้างสรรค์เองไหมคะพี่มุก?
ก็จริง ๆ ไปเห็นทั่วไปมีนะคะเพียงแต่ว่าเรามามาเพิ่มอ่ามาเพิ่มตรงนมใช่
เหรอคะ แล้วก็ใส่นมอืมแล้วก็ใส่นม
ถือว่าเป็นสไตล์ของที่ร้านโดย
อืม
ใช่ๆ
เฉพาะเอง
เป็นสไตล์ของเราค่ะ
อืม
ครับ
เห็นว่าเมนูต่าง ๆ เนี่ยเหมาะกับทานข้าวนะ
ใช่ค่ะ ส่วนมากจะเป็นแบบนั้น
เย็นๆเนาะส่วนมากเนาะ อืม
ทานข้าวมาครอบครัวไงคะ แฟมิลีมา
ค่ะ
ครับ
ทาน แล้วก็คือที่นี่เปิด เปิดเร็วปิดเร็ว
อืม
ครับ
กี่โมงคะ?
จริงๆ ปิดเนี่ยไม่ใช่ว่าเรากำหนดปิดเร็วนะ แต่ว่าเป็น
ค่ะ
เนเชอร์ ของลูกค้าบริเวณเนี้ย แอเรีย
ครับ
อืม
เนี้ยเขาจะทานปุ๊บก็กลับแล้ว อะไรอย่างเงี้ย สามทุ่มกลับกันแล้วค่ะ
อ๋อแต่
ครับผม
แต่ร้านเนี่ยเปิดจริง ๆ เปิดถึงเที่ยงคืน
มาเห็นอยู่ข้างหน้านี้อีกเมนูหนึ่ง
อันนี้ชื่อว่าไข่ไดโนเสาร์นะคะ เพราะเวลาทอดเนี่ยค่ะมันจะลูกใหญ่มากอย่างงี้เลยค่ะ
โอ้
ค่ะ
ข้างในก็คือไข่ ไข่เค็มอะค่ะ
อ๋อทอดมันเปล่าคะ?
ไข่เค็มแล้วก็เลือกไข่เค็มใช่ค่ะ เป็นทอดมันนี่แหละ
อืม
แล้วก็ไปปั้น
ห่อไข่เค็ม
ครับผม
ห่อไข่เค็ม
อืม
พอตอนที่ทอดนี่ทำยากนิดหนึ่งนะ คน
ค่ะ
ฮะ
ทอดไม่เป็นไม่สุกอะ
โอ๊ย เออ
ค่ะ แล้วก็จะมี เอ่อ เอ่อ ข้างในเป็นไข่เค็ม
ครับ
ข้างนอกเป็นทอดมันตอนทอดเนี่ยลูกจะใหญ่มาก
อืม อืม
แล้วก็เรียกไข่
ครับ
อ
อ๋อ
ไดโนเสาร์
ื
ลูกค้า
ครับ
ม
ก็งง เอ๊ะ ทำไมไข่ไดโนเสาร์ เราเอาประกอบกันน่ะจะเป็นไข่ไดโนเสาร์
ลูกเบ้อเร่อเลยใช่
เป็นลูกที่ใหญ่
ใช่
ไหม
มากแล้วก็มา
ใช่
ตัดแบ่ง
อืม
ค่ะ
อืม
ครับ
อร่อยทีเดียวค่ะ แล้วก็
ค่ะ อันดับต่อไปนะคะ
ได้ความมันของไข่เค็มด้วย
ค่ะใช่
เนาะ อันนี้อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ ต้องลองชิม
แต่ไข่เค็มไม่ได้แบบเค็มมากนะ กำลังพอดีๆนะอืม
ใช่ใช่ค่ะ
นะคะ
ลองชิมดูครับ
อืม ชิมดูนะแต่เดี๋ยวขอลุยเมนูต่อไปก่อน
<chuckles> ชิมดูค่ะ
ได้ฮะ
นะค่ะ เมนูต่อไปค่ะ
อันนั้นเป็นปลาดุกฟูขี้เมา
อืม
ค่ะ ฟังชื่อรู้เลย
ส่งมาเลย ที่มา อา ส่งมา
<laughs> อันนี้สำหรับคนที่ อ่าคอดริงก์อ่า
อาจจะชอบคอ
ใช
คอนะคะคอนี้อาจจะชอบ
่ใช่
นี่เลยครับพี่ก๊อต
นิดหนึ่งได้เลยครับ ขอบคุณครับอืม
ค่ะ
ก็จะเป็นในสไตล์ของปลาดุกฟูแล้วก็มีรสชาติผัดขี้เมา
อืม
ก็คือเราทำปลาดุกฟูให้สำเร็จแล้ว
ครับ
อืม
ก็เอามาคลุกเครื่องขี้เมานะคะ
ฮะ
ตรงนี้เนี่ย <clears throat> เป็นผสมเหมือนกัน
อืม
ก็ ก็แทนที่จะทาน อ่า ขี้เมาอย่างอื่นก็ปลาดุก
ครับ
อืม
ฟูนี่คนชอบนะ
อืม
ครับผม
ชอบมากเลย ยำปลาดุกฟู ยำตะไคร้ปลาดุกฟู เรามีหลายปลาดุกฟูนะ
อ่าฮะ
ค่ะ
ส้มตำปลาดุกฟู
อืม โอ้เหรอคะ
แล้วก็มีปลาดุกฟูขี้เมาใช่
อืม
ส้มตำเรามีเยอะค่ะ มีส้มตำปลาดุกฟู ส้มตำไข่เค็ม
อืม
นะคะ มีส้มตำ เอ่อ ทะเล
อืม
ค่ะ มีส้มตำปลาทอดด้วยเสิร์ฟกับปลาทอด
ค่ะ อืม
มีปลาฝอยๆอะไรเงี้ย มีเยอะค่ะ
ค่ะ กรอบ หอม แล้วมันเผ็ดร้อนลึก ๆเออ
ลึกๆใช่
ใช่ไหม ขี้เมามันจะเผ็ดร้อนลึกๆ
ใช่ๆ
โอ้ อร่อย ๆ
ทานอันนี้แล้วขายเครื่องดื่มได้เยอะค่ะ
ๆเออ
ดื่มใหญ่เลย
เนาะ อร่อยทีเดียว เข้ากันด้วยแหละ
<laughs>
เอาละค่ะ พี่มุกขาอธิบายหน่อย คุณผู้ชมอยากมา ร้านนาราทิพย์ตั้งอยู่ที่ไหน หันหลังไปนี่สะพานอะไรคะพี่มุก
อืม โอ้เยอะเลยค่ะเอาอันแรกใกล้เรานะคะ
ค่ะ
เป็นสะพานพระรามหก
พระรามหกที่เป็นที่เห็นที่เป็นรถไฟนี้เมื่อกี้นี้อาค่ะ
เป็นสะพานรถไฟสายใต้ ใช่ค่ะ ถัดไปนะคะ แต่ยังไม่เสร็จ
ค่ะ
อันนั้นเป็นสะพาน เอ่อ เป็น เป็นรถไฟฟ้าสายสีแดง
อ๋อ
อ๋อ
นะคะกำหนดการเปิดใกล้แล้ว
ครับ
ใกล้แล้วอืมสะดวก
นะคะแล้วก็จะมีท่าเรือพระรามเจ็ดตรงนี้
ค่ะ
ถัดไปเป็นสะพานพระรามเจ็ด
อ๋อแต่ท่าเรือ
นะคะ
ท่าเรือสะพานพระรามเจ็ดอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะ
อืม ซึ่งอยู่ใกล้ร้านนี่แหละ
ใกล้ค่ะ
นะคะอา
ค่ะสะดวกค่ะ มาทางเรือได้นะคะ
อ๋อ เหรอคะ
ได้ฮะ
ลงท่าพระรามเจ็ดเดินเลย
เดินมานิดหนึ่งเลยโอ้
ค่ะ
ใกล้มากนะคะ อะ บอกทางกันเรียบร้อยแล้ว ถ้ามาไม่ถูกก็โทรถามแล้วกันมุกฝากเบอร์ไว้หน่อยค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ที่ร้านนะคะ ศูนย์สอง สี่สามห้า หนึ่งสองหกแปด ค่ะ
อืม นะคะ อะ ใครโทรมาถามดูนะคะ อ้าว แล้วยังไม่หมดเท่านั้นนะ วันนี้พี่มุกค่ะใจดี มอบบัตรรับประทานอาหารมูลค่า หนึ่งพัน บาทจำนวน สาม รางวัลด้วยกัน
ค่ะ
นะคะ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้สนุกกับรายการเรานิดนึง คุณผู้ชมคะเมื่อกี้พี่มุกบอกไปแล้ว
ได้ค่ะ
บอกทางไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเอามาถามคุณผู้ชมนี่แหละว่าร้านนาราทิพย์ตั้งอยู่ใกล้ท่าเรืออะไร อ่า บอกไปเมื่อกี้นี่เองนะ ต้องจำได้แน่นอนนะคะ ส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาค่ะ สี่สองสอง หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะคะ หรือว่าอีเมลค่ะ saturdaytalk at hotmail dot com นะคะ วันนี้ต้องขอบคุณพี่มุกมากค่ะ ที่ต้อนรับเราด้วยอาหารอร่อยๆ
ยินดีค่ะ
นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
สวัสดีค่
สวัสัดี
บ
ะ
ค่ะ
Don't stop.